เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย แกล้งกันนี่หว่าเฮ้ย โอ้โหโดนเข้าแล้วครับน้าเทิง ฝากไว้ก่อนนะ
นักตัว
นี่ไงเข้าไปนี่นะ
ช่อง YouTube
เข้าไป
YouTube เออฮู้แล้ว
YouTube นะ YouTube นะ YouTube นะ
ชื่อช่องครับ
แล้วก็ พิมพ์นะพิมพ์เป็นเปล่า
เป็นครับเล่นเกมบ่อยครับ
นี่ เล่นเกมบ่อยเหรอ นี่ TH
AI
เทิง
ไม่ใจละ
เทิง Channel
มันไทยอันนั้นมันไทย
เทิง Channel เทิง Channel นี่ไงนี่ไง
ผู้ติดตาม
นี่ไงนี่ไง
เป็นแสน
โอ้ยช่องนี้ผมดูประจำ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยน้าเทิงอ่ะรู้จักเปล่า เนี่ย
อุ้ยขอเยอะยืมก่อนครับ
เยอะฮะ
ขอเยอะยืมก่อนครับ
100,000 subscribe นะเนี่ยเหยื่อ
ขอเยอะยืมก่อนครับ
ตกเป็นเหรอ
ตกวิน
เหรอมีเบ็ดหรือเปล่า
ตกเคยได้ครับตกเคยได้ครับ
มีครับหลอกเวท
เลิกเบ็ดเหรอ
ไม่ได้เลย
ตกเคยได้ครับ
เดี๋ยวดูลุงขอดูอยู่ดูก่อนนะว่ามันมีเหยื่ออะไรบ้างนะ เหยื่อที่เอาไปตี เนี่ย เจ๋ง
ตกมาได้สักตัวเราไปยิงอย่างงูเนี่ย
<laughs> โอ้โห ติดครับผม <laughs> ทำไงดีเนี่ย ติดอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเห็นเหยื่อใครติดตรงนั้นนะเห็นไหม เป็นตะข่ายไง เนี่ยเป็นตะข่ายมีเหยื่อติดด้วย สงสัยไม่รอดตัวนี้นะครับ นะ ก็นะครับ ดูดิ ใสสวยนะเนี่ย ขาดไปเรียบร้อย แต่มันติดตะข่ายตรงนั้นน่ะมันมีตะข่าย โอ้ โห เห็นไหมเห็นไหมปลาติดอยู่นั่นน่ะ เรือก็ไปไม่ได้ โอ้รอด เป็นปลาช่อนเล็กครับผมนะ กับคลองแห่งนี้นะเป็นคลองนี้ มันเป็น บริเวณเขาเรียกว่าน้ำเหงานะครับผมมีทางแยก นะ มีทางแยกเยอะแยะแล้วก็มีน้ำแม่น้ำเนี่ยครับสายเล็กๆเป็นคลองแบบนี้ฮะ นะ ไซส์เล็ก ออกมากัดนะ2 3 4ตัวละนะครับผมแต่ไม่มีไซส์ใหญ่นะครับผมนะทริปนี้ผมก็มาตามคำแนะนำของ FC นะครับนักตกปลา ในท้องที่นี้นะครับผมก็ลองมาดูนะครับนะ ก็ <laughs> รอดแล้วครับผมนะโอ้ ตัวเล็กเกินนะครับผมขอปล่อยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวไปหา ตัวต่อไปดีกว่านะครับผม สุดยอด ครับผมก็ สิ้นสุดแล้วนะครับสำหรับทริปวันนี้นะครับก็ไม่ ได้ตั้งใจนะครับที่จะออกทริป หา ปลาช่อนปลาชะโดแบบว่า เจาะจงนะครับผมก็ทริปนี้ก็ไป ดูหมายครับผมนะสำรวจหมายต่างๆนะครับผมนะธรรมดาของน้าเทิงนะครับก็จะหาหมายตกปลาตกเองนะครับผมนะ ก็ไม่กล้าจะไปเห็นคนเพื่อนๆนักตกปลาโพสต์โชว์ปลานะ เราก็ไม่กล้าถามนะครับผมนะว่าตกไหนตกไหนนะครับผมเพราะว่าผม เกรงใจเขานะครับผมถ้าเขาบอกไปนะครับแล้วก็น้าเทิงไปตกนะครับ หมายของเขาอาจจะแตกก็ได้นะครับผมนะส่วนใหญ่หมายต่างๆนะครับที่น้าเทิงนะครับ เข้าไปตกนะครับส่วนใหญ่ก็จะหาเองนะครับแล้วก็จะมี FC นะครับแนะนำนะครับแนะนำให้ไปตก แต่ไม่บอกหรอกว่าตรงไหนตรงไหนน้าเทิงจะต้องขับรถตระเวนนะครับเข้าไปพื้นที่นะครับ เปิด Google Map นะครับหา ทางเข้าหมายด้วยตัวเองนะครับผมนะถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ดูคลิปนะครับ ก็น้าเทิงไปหลายที่นะครับดูคลิปประกอบเอาแล้วกันนะครับอยากจะเข้าหมายไม่มีการปิดบังครับผมว่าน้าเทิง ไปตกที่ไหนที่ไหนถามได้ครับผมนะแต่ <laughs> มันหลายที่นะครับผมนะต้อง ถ้าอยากมาถามว่าหมายไหนหมายไหนผมก็บอก แค่ว่าน้ำอิงน้ำลาวเท่านั้นนะครับผมนะก็เลยแปลว่าทริปนี้ก็เลยไม่ได้ผลงานอะไรมากมายนะครับผมถือว่าไปสำรวจนะครับผมนะก็จะเห็นหมายต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผมก็แห้งขอดไปหมดนะครับผมหมายที่ เคยเป็นหมายอนุรักษ์นะครับเขตอภัยทานนะครับผมตอนนี้นะครับเขาก็ปล่อยให้คนหาปลาไปหมดแล้วนะครับผมบางที่ก็ใส่ดักตะข่ายนะครับผมแม่งจะหวงกันทำไมวะ <laughs> จะหวงกันทำไมนักหนานะกับนักตกปลานะครับผมเพราะว่านักตกปลานะมัน จะตกเท่าไหร่นะครับก็ไม่มีทางที่จะทำให้ปลาหมดนะครับผมเพราะว่าเราใช้วิธีตกนะครับผมนะเราไม่ใช่ ใช้วิธีการทอดแหหวานแหแบบว่าใช้วิธีแบบ ทำให้ปลามันหมดอะนะ ผมคิดว่า นักตกปลานะครับ ไม่ควรน่าจะห้ามกันนะครับผมนะควรที่จะ ให้นักตกปลาเข้าไปตกหมายที่ ห้ามได้บ้างนะครับผมเพื่อควบคุมประชากร ปลาชะโดอะไรต่างๆเนี่ยครับผมนะก็ <laughs> อย่างที่เห็นนะครับผมนะในผมไปถ่ายภาพมาวันนี้ก็โอ้โหหมายต่างๆก็เรียบร้อยนะครับผม ชาวบ้านเขาก็เข้าไปหากัน บางจุดก็เปิดให้ประมูลนะครับผมประมูลเข้าไป ตกปลาไม่ใช่ตกเบ็ดนะก็คือว่าเข้าเอาเรือเข้าไปแล้วก็ทอดแหแล้วก็ หากันนะครับผมแบบวิธีนี้ก็ทำให้ปลาสูญพันธุ์ได้นะครับผมนะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีนะ FC นะครับก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมว่าน้าเทิงช่วงที่มีคลิปตกปลาชะโดแล้วก็ปลาช่อนนะครับผมนะ ผมก็ทำอยู่หลายคลิปแล้วนะครับแนะนำอุปกรณ์นะครับผมนะวันนี้ก็มาแนะนำอีกสักครั้งแล้วกันนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะ ผมก็จะใช้ อยู่2คันนะครับผมช่อนและชะโดนะครับผมนะก็เป็นคัน นะฮะ ไบรสัน S2 นะครับผมนะก็เป็นคัน6ฟุต6นะครับผมคันชะโดของผมก็เป็นคันเวท8-17นะครับผม คันตีปลาช่อนก็8-3-8นะครับผมรอก ก็ผมใช้ก็มีชิมาโน่แล้วก็ไดว่านะครับผมนะ เบอร์ 2,000 เหมือนกันนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ตีชะโดผมก็ใส่สาย PE 1นะครับ PE 1 PE 2นะครับผมนะถามก็เข้ามาเยอะเลยเอาเป็นคันชะโดก่อนแล้วกันนะครับผมนะ สายหน้านะครับสายช็อคนะครับที่เห็นในคลิปนะครับผมก็ใช้30ปอนด์นะครับผมนะ ตัวเบ็ดนี่ ตัวเบ็ดชะโดของผมนะครับผมนะ ผมใช้เบ็ดเบอร์ 4O นะครับผมนะมีหลากหลายขนาดเอาแบบท้องกว้างจะใส่ตะกั่วฟิลเพิ่มน้ำหนักก็ได้นะครับผมนะแบบนี้นะครับผมนะ ผมใส่สปริงด้วยนะครับผมนะ แล้วก็เหยื่อของผมก็เป็นเหยื่อหนอนยางปลายางนะครับผมขนาดใหญ่นะน่าจะนวลนะครับผม ยาวอยู่นะขนาดใหญ่นะครับผมมีน้ำหนักนะครับตีออกนะครับผมที่ ต้องหาสปริงมาใส่ด้วยนะครับผมนะเพื่อสำหรับ ป้องกันการฉีกขาดนะครับผมเนี่ยแบบเนี้ยเจาะเข้าไปแบบนี้ครับ นะเราจะไม่ใช้วิธีเกี่ยวนะครับผม เราจะไม่ใช้วิธีเกี่ยวเราจะหมุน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 แบบนี้นะ หมุนแบบนี้นะครับผมพอได้แบบนี้แล้วก็ เกี่ยวได้เลยนะครับผม เกี่ยวเหมือนกับเกี่ยวหนอนตีปลาช่อนนะครับผมนะ เนี่ยครับ ซ่อนคมแค่นี้ฮะก็ใครอยากเล่นวิธีนี้ก็ เชิญเลยนะครับผมนะ ส่วนใหญ่ก็ กบกระโดดกบยางก็มีนะครับแต่ มีคนส่งมาให้นะครับผมตีไปแค่ไม้สองไม้ <laughs> ติดแล้วก็ขาดนะครับผมก็ไม่มีโอกาสได้ซื้อเพิ่มนะครับผมว่าเล่นเหยื่อแบบนี้มันประหยัดดีนะครับผมนะ เหยื่อหนึ่งห่อนะครับผมมีตั้งเป็น 7-8 ตัวเป็น10ตัวนะครับขอเบ็ด นะถ้ามันฉีกขาดหรือว่ามันหลุดอะไรนะครับผมนะมันก็ไม่ค่อยเสียดายนะครับผมแล้วก็อีกอย่างมันตีขึ้น บนพืชน้ำหรือว่า ตรงกิ่งไม้อะไรมันง่ายไงครับผมนะ ตียัดเข้าไปครับผมมันสะดวกดีนะครับผมนะชะโดของผมนะ อุปกรณ์ชะโดก็ประมาณนี้นะครับ คัน87 6ฟุต6นะครับนะแข็ง เป็นชุดสปินนิ่งนะครับผมนะเป็นตัวนี้เป็นรอกแบบถูกๆเลยของชิมาโน่นะครับผมนะ700-800เองนะครับผมนะน้าเทิงก็ใช้ อุปกรณ์ ราคาประหยัดนะครับผมนะทำไมไม่เล่นลอกเบสนะครับผมโอ้โหถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับผมนะอุปกรณ์เบสนะครับถ้าจะมาเล่นเหยื่อเบาๆ หรือว่า เหยื่อแบบนี้นะครับผมนะ มันต้องราคาสูงๆหน่อยพวก DC อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ <laughs> ผมก็เลย กระเป๋าบางนะครับผมเข้าถึงไม่ได้นะครับผมก็เลยมาเล่นสปินนิ่งดีกว่านะเพราะว่ามีเงินพอที่จะเล่นได้นะครับผมนะเพราะว่า เบสคันถูกๆเล่นได้ไหมมันก็ได้นะครับผมนะแต่มันแบบว่านะก็อย่างว่านะครับผมนะมันตีไปมันก็ไม่ค่อยไหวนะต้านลมแรงอะไรมันก็ฟู่ง่ายนะครับผมคุมสายไม่ค่อยไหวนะครับผมจะต้องมาแต่งต้องมาโมอีกโอ้โหมันก็หมดเงินเหมือนกันนะครับผมนะนี่ครับชุดชะโดของผมนะ สุดยอดนะครับ ชุดตีปลาช่อน 3.86 ฟุต 6 ลอกเบอร์ 2,000 นะครับผมสาย PE 0.6 นะครับผมสาย PE 0.6 นะครับผมแล้วก็ สายช็อค 20 ปอนด์นะครับ ตัวเบ็ดเบอร์ 2U นะครับผมนะ หนอนที่ใช้ก็นี่แหละ นี่เลยนะครับน้ำหนักเบามาก 3.5 กรัมเองนะครับผมนะ ตีผิวน้ำครับนะเกี่ยวก็เกี่ยวธรรมดานะครับ จะใส่สปริงก็ได้นะครับผมถ้า ไม่อยากให้วัดแล้วก็ตัวตรงหัวเนี่ยครับมันฉีกขาดนะครับใส่สปริงเหมือนกับ ชะโดอะนะที่ผมเล่นตัวเนี้ยนะ ใส่ได้เลยนะครับผม นะนี่ผมไม่ใส่นะครับผม นะแค่นี้ครับผมเรียบร้อยชุดตีปลาช่อนนะครับ นี่ครับ ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผมนะสไตล์น้าเทิงนะครับผมเล่น เหยื่อ soft bait นะครับผมนะ ถ้าใครสนใจก็ลองดูได้นะครับเหยื่อ soft bait นะครับสนุกครับมันนะ ยากนิดนึงนะแต่มันมีเสน่ห์ของมันนะครับผมโอเค นะชุด ตีปลาชะโดตีปลาช่อนของน้าเทิงก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมสำหรับทริปนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผม กด subscribe เป็นกำลังใจนะหรือว่าจะบอกหมายเด็ดๆให้น้าเทิงก็ได้นะครับ นะจะลองไปดูนะครับผมโอเคครับทริปนี้สวัสดีครับ นี่เลย